สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอัปเดตทีมตีมังกรของผมนะครับ ในการใช้เซอินตี 2 สับเท่านั้นนะครับเซอินตี 2 สับเราทำได้ยังไงนะครับ เราจะทำแบบนี้เลยเนาะร้าน Elastic Shop บริษัทรับเติมเกมราคาถูกสบายกระเป๋า รวดเร็วและปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นเกม SevenKnightsRebirth Wuthering Waves Honkai Star Rail และเกมอื่นๆอีกมากมาย การันตีจากผู้ใช้บริการมากกว่าแสนคน ทางร้านเปิดทำการมา 5 ปี คุ้นหน้าคุ้นตาในเพจสีเหลือง มีบริการเติมเกมทั้งระบบ UID และ ID Password ให้เลือกนะครับ ทางร้านจดทะเบียนการค้าแบบถูกกฎหมาย ลงทุนจดทะเบียน 2 ล้านบาท เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้า ปลอดภัยการันตีไม่มี refund 100%แน่นอน มีทีมงานแอดมินดูแลตลอด เพื่อนๆสามารถเช็คได้นะครับ ที่แฟนเพจ Facebook ของ Elastic Shop ทางร้านเปิดทำการตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีวันหยุด เพจจริงมีติ๊กถูก Verify จาก Facebook ด้วยนะ สิ่งที่เราต้องมีก็คือซีก C6 นะครับ ซึ่งเซอินจะสามารถสับได้ 2 สับได้เนาะ เพราะเราจะใช้ในการสับที่ 3 ของเซอินอ่ะเป็นสับของซีกแทนนะครับ ดังนั้นเราถึงบอกได้ว่าเซอิน2สับนะครับซีก C6 มีอะไรดีเนาะก็คือ skill บนนะครับ อัพ skill ด้วยนะ จะเปลี่ยนเป็นไม่สนป้องกัน 40%นะทำให้ซีกกลายเป็นตัว damage ตัวหนึ่งได้นะครับ แล้วก็ skill อื่นของซีกนะไม่ต้องอัพก็ได้นะ skill เนี่ยไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ ถ้าจะอัพก็เป็น skill บน แล้วก็ passive แค่นี้พอซีก2 skill นี้ที่เราได้ใช้นะครับ ลองดู stat ตัวอื่นกันไปก่อนนะครับ stat ของยูอีก็เป็นเซตเลือดทำเลือดให้เยอะนะครับ แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากนะครับ อัพ skill ด้วยก็ดีราเชลใครจะใส่เป็นเซตถึกก็ได้แต่ผมใส่เป็นเซต damage เนาะเพราะว่าเอามาช่วยเสริม damage นิดๆหน่อยๆนะครับผมใส่เป็นเซตบอสนะเอามาทำ damage นะครับ เป็นตัว damage ตัวหนึ่งได้เลยเนาะ ส่วนบิสกิตก็เป็นเซตบล็อกนะครับเอามายื่นลดป้องกันแล้วก็เอามา buff นะครับราเชลสิ่งสำคัญคือ ตัวของ skill นกนะครับนี่ skill นี้ต้องอัพเนาะเพราะจะทำให้ลดป้องกันกับกายภาพบางแรงขึ้นนะครับและ C2 ของราเชลสำคัญมาก เพราะทำให้ลดพลังป้องกันจาก 3 turn เป็น 4 turn ส่งผลกับ damage ที่ทำมากๆนะครับแล้วก็ passive อัพด้วยก็จะดีเพราะว่าจุดอ่อนจะได้ เพิ่มจาก 22% เป็น 27% นั่นเองนะครับจะทำให้เราบิวจุดอ่อนได้น้อยลงนะครับในทีมเนาะ ส่วนของซีกนะครับก็เป็นเซตบอสปกตินะครับทำเป็น damage คีอันนึงแล้วก็อัตราคีอันนึงนะครับทำ damage คีให้เยอะๆนะครับจริงๆผมอยากทำ damage คีได้มากกว่านี้เนาะแต่มันทำได้เท่านี้เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนทีหลังนะครับเห็นไหมมันต้องเปลี่ยนอ่ะมันมีโจมตีแฟตเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนครับจุดอ่อนหาติดไว้ด้วยนะครับสัก 20% 25% เนี่ยเอาไว้จุดอ่อน100นะครับเนาะแล้วก็เสื้อก็เป็นโจมตีฮะมีความเร็วอันเนี้ยไม่อยากได้ครับผมอยากได้แค่อัตราคีกับ damage คีแล้วก็จุดอ่อนแค่นั้นเองนะสำหรับซีกนะครับ แล้วก็สำหรับแหวนนะครับแหวนผมใช้เป็นแหวนคินะครับเอามาเพิ่มคิให้กับซีกแล้วก็เป็นปริมาณความเสียหายเพิ่มขึ้น 6% นะถ้าใครมีแหวน 1-3 เป้า หรือแหวนบอสเนี่ยก็เอามาใส่ให้ซีกได้นะครับทำให้ซีกแรงขึ้นนะ ถัดไปเป็นเซอินครับเซอินแน่นอนว่าเวลาเราจะฟาร์มเนาะเซอินต้องทำ cri ให้ใกล้เคียงกับ 59 เนาะเพราะเซอินมี passive นะครับ เพิ่ม cri rate 41% เนาะเราต้องทำ cri rate 59 แต่ผมทำไม่ถึง แต่ขัดนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับผมรับได้ ฟาร์ม 100% อยู่ต่อให้เซอินไม่ cri แต่ติดจุดอ่อนก็สามารถจบได้อยู่นะครับจุดอ่อนทำไว้ที่ 20 นะครับ แล้วก็แหวนนะครับแหวนเนี่ยถ้าใคร มีและเป็นไปได้นะครับผมแนะนำเป็นแหวนบอสเนาะหรือ 1-3 เป้านะครับ2อย่างแบบไหนก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำเป็นแหวนบอสเพราะเปอร์เซ็นต์มันได้เยอะกว่านะครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนอีกแหวนหนึ่ง ก็คือแหวนนี้ แหวนแดงนะครับแหวนแดงเนี่ยก็ใส่เป็นปริมาณความเสียหายกับอัตราคริหรือจุดอ่อนก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเพื่อให้มาให้บิวเซตเซอินขึ้นมาได้ดีเนาะอันนี้เดี๋ยวผมจะใช้เป็นแหวนบอสให้ดูนะครับว่า damage มันจะประมาณไหนเนาะ ก็สามารถจบ2สับได้นะครับ อ่ะประมาณนี้ ส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับ สามารถใช้เป็นอีรีนหรือใช้เป็น วินดี้ก็ได้นะครับ2ตัวนี้ใช้ได้เหมือนกันเนาะแต่ผมไม่มีวินดี้นะผมใช้อีรีนแทนนะครับ ส่วนลำดับ การตีนะครับลำดับการกด skill ก็จะเป็นบิกิต1ราเชล2ยูอิ3เซอิน4ซี5นะครับการทำงานในการเล่นจริงเซอิน2สับมันจะเป็นอย่างนี้ เริ่มมาบิกิต buff นะครับราเชลนกแล้วก็ยูอิตีแล้วก็จะมาเซอินสับนะครับแล้วก็ซีกดตีครั้งหนึ่ง แล้วมันจะกลับมาที่เซอินสับรอบสุดท้ายอีกทีนึงแบบพอดีเป๊ะเลยนะ เป๊ะยังไงเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันดีกว่าครับ อ๋อและที่สำคัญคือบิสกิตต้อง C6 นะครับเพราะเราจะให้ซีกอะเป็นตัว damage อีกตัวหนึ่งนะครับเพราะเราเล่นหลัง2เนาะผมลืมบอกไปนะครับ หลังจากนั้นก็ไรเชลปานกนะครับลดป้องกันแล้วก็ กายภาพเบาบางเนาะ พอมังกรตีมาระยะหนึ่งแล้วก็ใช้ยูอิฮิวนะครับตอนยูอิฮิวเราจะมี buff ความเสียหายกายภาพขึ้นมา3 turn นะครับจะทำให้เซอิน ตีแรงขึ้นมาอีกนะครับ
จงหายไป
เซอินสับไป 202,000นะครับตีแถมอีก1ก็เป็น อีกเท่าไหร่นะ 45,000 ใช่ไหมเมื่อกี้ คุณดูซีกสับนะครับ 160,000ครับผม และสุดท้ายก็จะปิดกลับมาที่เซอินดูครับดูเวลาของเซอินนะ มันจะมาพอดีครับเห็นไหม โช ก็เป็นการจบนะครับสำหรับเซอิน2สับ สำหรับใครที่เซอินแรงกว่านี้นะครับซีกแรงกว่านี้เพื่อนๆสามารถทำเป็นเซอิน1สับบวกกับซีกได้เลยนะครับก็จะจบได้ไวมากยิ่งขึ้นเนาะตอนนี้ก็ใช้ turn อยู่ที่20 turn นะครับ ก็ค่อนข้างใช้น้อยนะแล้วก็ นาทีก็อยู่ประมาณ1นาที11วินะครับ111อยู่ประมาณนี้แหละจะไม่เกิน1นาที20วินะครับประมาณนี้